พี่น้องย่างมาส่องเบิงแม่กับลูกตื่นแล้วมื้อนี้อากาศเย็นค่ะพี่น้องเบิ่งดูตื่นมาทันได้หวีผมฟาเดียก็บ่ทันได้มัดฮอดผมอยู่พี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะน้องฟาเดีย สวัสดีกับเช้าวันใหม่สมหมวยสีทำอะไร
กินข้าว
ได้หยังกิน
อ่อม
โอ้ยพี่น้องเราได้อ่อมเนื้อใส่บักเขือโอ้ยทอดอะไรนั่นน่ะ
ทอดปลา
อันฟาเดียไออย่ากินแต่เช้าหลายขนมหวานน่ะ ไปหวีผมมัดผมลูกทอดปลาแซ่บบ่กินข้าว
แซ่บอยู่
โอ้ยมาทานนอนดีบ่เมื่อคืน
ดีมากเลย บ่ใส่ชุดนอน
<laughs> พี่น้องฟังดีๆ ดีมากเลยบ่ใส่ชุดนอน เอาบ่ใส่ชุดนอนเจ้าใส่หยังซั่น
บ่ใส่หยังเลย
ชุดหนัง เบ้ยเย็นเลย พี่น้องเอ้ย เราว่านอนดีมากบ่ใส่ชุดนอน คิดเอาโลด แสดงว่าเรานอนแบบบ่ใส่อันนั้น เราใส่ชุดหนังนอนเลย <laughs> นอนดีจะบ่ได้ฝันติ เอ้ย พี่น้องกินเป็นตาแซ่บค่ะ กับแม่นสมหมวยนี่มาเด้อจ้า กินข้าวเช้ากับสมหมวยค่ะ